สวัสดีครับ Box สิบหก Music ครับพาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ไฟฟ้าครับ องศาบอร์ดที่ สิบสอง แล้วก็ สิบ นะครับ ที่ทำการเช็คได้นะครับ ตรงช่วงนี้จะเป็น สิบสอง นะครับ ช่วงนี้จะเป็น สิบ นะครับ เป็นองศาแบบ compound เดี๋ยวทางช็อปจะทำการลง fret ให้นะครับ วัด fret มาได้นะครับ ตอนนี้ของเดิม วัดได้ที่ สองจุดสามเจ็ด นะครับ นี่ครับ ตามสเกล สองจุดสามเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเช็คร่องนะครับ เช็คร่องของตัว fret อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ทำการลง fret แต่ fret จะทำการเปลี่ยนไซส์ให้นิดหน่อยนะครับ ให้มันเหมาะสมกับกีตาร์ตัวนี้ เหมาะสมกับองศานี้นะครับ เพราะว่าผู้เล่นเนี่ยเล่นเป็นวาไรตี้นะครับ เล่นหนักๆเนี่ยจะออกไปทางเป็นเขาเรียกว่าลายพินซะมากกว่านะครับ หลักๆเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยว fret เราจะปรับแนว เราจะทำการเลือกไซส์ fret ให้เหมาะสมกับกีตาร์ตัวนี้นะครับ เพิ่มเติมมีการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ทางช็อปเป็นคนเปลี่ยนเองนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าสะพานสายนะครับ bridge อัปเกรดจากของเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นฐานเต็ม ข้างล่างเนี่ยจะเป็นฐานบล็อกเต็ม เป็นตะกั่วบล็อกเต็มนะครับ ตัวนี้ดีนะครับ ระยะตอนนี้ทำการวางสเกลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวพวกน็อต pickguard พวกนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ มีบางจุดได้เจาะออกนะครับ ตัวนี้ได้เจาะออกทางแถวๆนี้เจาะออก เพราะมันขึ้นสนิมนะครับ พอขึ้นสนิมเนี่ยเราไม่สามารถจะขันได้ ไม่สามารถเอาปากไขควงเข้าไปขันได้ ไม่ต้องเจาะออกนะครับ ก็เดี๋ยวอันไหนที่มันเห็นท่าไม่ดีก็จะทำการเปลี่ยนให้นะครับ อย่าไปปล่อยไว้นะครับ สนิมเนี่ยบางทีถ้าปล่อยไว้นานๆกีตาร์มันขันไม่ออก มันก็จะมีความยากลำบากเวลาเรา service นะครับ ยิ่งเวลาเร่งด่วนต้องการ service ต้องการทำให้เร็ว ต้องการทำให้มันหมายถึงว่าทันใช้งานเนี่ย มามัวนั่งไขนั่งขันขันไม่ออกเนี่ย อันนี้แย่เลยนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวตัวนี้ทำการเปลี่ยน fret ให้ครับ เปลี่ยน fret แล้วเล่นดีแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะหน้า fret เขาของเดิมเนี่ยเสียหายไปเยอะมากนะครับ เป็นหลุม เป็นหลุม เป็นร่องลงไปเลยของเดิม เล่นหนักมาก ช่วงนี้งาน fret มีเข้ามาเยอะนะครับ ทั้ง fret เบส fret กีตาร์ไฟฟ้า fret กีตาร์โปร่งนะครับ งานเปลี่ยน fret ทดแทน เปลี่ยนเป็นช่วง ทำเปลี่ยนทั้งคอนะครับ มีมาหมดเลยนะครับ งานร้านค้าที่เป็นร้านค้าส่งช่วงมานะครับ ก็มีนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับงาน fret นะครับ หรืองานซ่อม modify กีตาร์ก็ติดต่อทางช็อปได้นะครับ ถ้าไม่ได้รีบเอามาทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากงานของช็อปนะแอบเยอะนิดหนึ่งนะครับ วันหนึ่งค่อนข้างทำหลายตัวนะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวใกล้ๆเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ งานเฟรท